เติมน้ำให้ผิวผิวอิ่มผิวอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าช่วยเรื่องผิวพรรณผิวดูผิวดู snow white ขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับน้องสีม่วงนะคะ
อืม
จะเป็นกลูต้าเป็น collagen กลูต้าเนาะ
ได้ ได้ปกติเลยนะของเราใช่
ได้ปกติเหรอ
account คือปกมันเป็นที่เป็นที่ account ไหมแต่ของเราคือได้ปกติอืม
เป็นที่ account เหรอคะ อืมหรือว่าพี่วาสนาลองสลับ account ไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ทีมงานลองกดแล้วมันกดได้ค่ะ หรือว่าเป็นเพราะ account หรือเปล่า อันนี้น้องไม่แน่ใจ ลองสลับ account ไหมคะ แล้วลองมากด เพราะว่าน้องอ่ะไม่อยากให้พลาดโปร เพราะว่าวันนี้คือน้องมาวันนี้เราได้คูปองสำหรับวันนี้ไง แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้มาช็อปก็จะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองสลับ account ไหมคะ แล้วลองมากด อืม ลองสลับ account นะ <laughs> อืม อืมสำหรับน้องสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวๆหน่อย ไม่คาวอ่ะ ใครกังวลเรื่องความคาว